อ่ะโอเค
เจอกันอีกแล้วอ่ะ
ได้ค่ะ
แต่แต่โบเปลี่ยนไปอ่ะ
อ๋อใช่มองเปลี่ยนไป
เมื่อเช้าโบเหลืองอ่ะ
เอ้ย อ่ะค่ะอ่ะเรื่องนี้บอกว่าหนีระเบิดกันสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย
โอ้โหสุดๆครับสำหรับ
ค่ะ
ขุนพันธ์สามเป็นเป็นเรื่องที่ เสี่ยงชีวิตมากเลยฮะในการที่ผมไปถ่ายฮะแล้วก็แต่เรารู้อยู่แล้วครับเพราะเราเคยร่วมงานกับพี่โขมแต่ว่าเรารู้ว่าที่เราทุ่มเทไปครับมันก็คุ้มค่าแล้วก็เอ่อเรียกว่า สมกับความเป็นขุนพันธ์นะครับเพราะว่าก็ขึ้นชื่อเรื่องของการบู๊เรื่องของบทแบบแบบนี้อยู่แล้ว
ฉากเสี่ยงชีวิตที่สุดในเรื่องนี้คือฉากอะไร
ก็เป็นฉากระเบิดครับที่เห็นในตัวอย่างนะครับก็เออเป็นฉากที่ ระเบิดมันใหญ่มากครับแล้วก็มันมันกวักหินขึ้นมาด้วยฮะแล้วก็โดนหน้าเราแล้วก็หูเราดับไปครับ
อืม ซึ่งเขาเขาบีบว่ายังไงคะก่อนที่มันจะระเบิดเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกลูกเล็กมากไม่สมเกียรติเลยเพิ่มเพิ่มดินปืนเข้าไปหน่อย
อ่า
ครับผมพอตุ้มโอ้โหสั่นไปหมดเลยฮะ
อ่า
ระเบิดใหญ่ฮะ
ถ้าย้อนกลับไปได้ทำไงดีคะ
ให้ย้อนกลับไปได้นะฮะ ก็
ก็ต้องทำ
ก็ต้อง รับงานมาแล้วฮะครับผม
อุทานคำแรกเป็นไงคะอุทานคำแรก
เออ
ในใจอะฮะ ตายแล้ว
เอาแต่ละใช่เหรอใช้คำนี้เหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ในใจในใจตายแล้ว
อ๋อ อ่า
ตายแล้วคือแบบมันมันกระเด็นโดนหน้าหรือว่าเราเสียโฉมฮะ
เออเออ
ใช่แล้วหน้าหน้าเราเป็นคนแบบบอบบางด้วยฮะโดนพวกหินอะไรเงี้ยเรากลัวเป็นแผล
เราได้แผลไหมเราได้แผลจริงๆไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
นอกจากระเบิดมีบาดเจ็บอย่างอื่นอีกไหม
แล้วแล้ว
นอกจากระเบิดอะครับก็ ผมจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อ เรื่องของการกระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ยฮะผมจะ กระโดดบางทีไม่ค่อยดี
อืม
ทำไมอ่ะ
เป็นที่เข่าหรือเป็นที่อะไร
ก็ไอ้พวก
หลัง
หลังเหลืองเข่าเข่าไม่ค่อยดีครับผม
เออมันมีอุบัติเหตุอื่นไหมที่แบบเออคนยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ที่คนยังไม่รู้อะฮะ
ที่เกิดขึ้นในกอง
อ่า จากกอง
เอาเป็นฉากที่ผมโดนยิงแล้วกันฮะ
อ่า
ยังไง
โดนยิงแล้วก็ล้มลงไป แล้วก็เราเราห่วงพวกเอฟเฟกต์อะครับพวกปืนพวกอะไรมันเป็นปืนจริงอะครับเราก็กลัวแบบทำของเขาพังอะไรเงี้ยเราก็เลยกำไปด้วย มันก็เลยฟาดนิ้วเราด้วยกับพื้นด้วยแล้วเราก็เจ็บมากแต่เราก็ต้องนอนทำเป็นนิ่งไปก่อน
อ่าแล้ว อ่า
เออสปิริตเนาะ
แต่ในใจแบบ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
อย่างนี้ก็ต้องอ้อนให้แฟนๆแบบว่าเออตามเราหน่อยเพราะเราก็ทุ่มเทสุดๆเลย
โอ้โหสุดๆนะฮะก็อยากฝากไปด้วยครับเพราะว่า
ค่ะ
คือไม่ใช่โอ้คนเดียวที่ทุ่มเทครับทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนนะครับก็เต็มที่กับงาน ชิ้นนี้มากๆครับก็อยากให้คนไทยได้ไปดูครับโดยเฉพาะว่ามันเป็นภาพยนตร์ไทยเป็นหนังแอคชั่นไทยแท้ๆเลยที่แบบถ้าคนไทยเราไม่ดูใครจะดูล่ะจ๊ะ
อ่า
เออ
จ้ะประมาณนี้จ้ะ
ถูกต้องที่สุด
พี่โอ๊คคะขออนุญาต
ใช่ไหมจ๊ะ
ดราม่านิดนึง
จ้าจ้ะ
เออแบบว่าเรา โดนทักอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เออ
อ๋อครับก็ไม่ซีเรียสครับแต่ก็แอบเสียใจนิดนึงครับเพราะว่า
ยังไง
บางทีคนเราอ่ะบางทีอ้วนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะบวมบวมผงชูรสหรือเปล่าว่างั้นผมอาจจะกินผงชูรสเยอะหรือเปล่า
อ่า
อ่าโซเดียมโซเดียม
อ่า แล้วโซเดียมมันเยอะอะไรเงี้ยพอเขาถ่ายอย่างเงี้ยมุมเมิมอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธครับก็แบบ มันก็เป็นเรื่องปกติครับผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่ทุกวัน
จริงๆเราเราแอบกินเยอะเหรอคะ
ไม่หรอกครับก็ผมก็ไม่ไม่ได้กินเยอะอะไรครับอาจจะชุดวันนั้นที่ใส่อาจจะ
ต่างๆอ่าคนเราปกป้องเยอะเลยเหมือนกัน
อยากใส่ชุดเก่ามันเล็กไปนิดนึง ครับ
คนปกป้องเยอะเหมือนกันเพื่อนๆในวงการเองคือปกป้องโอ้บอกว่าโอ้หล่ออยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็ไม่อยากให้เขาออกตัวแรงนะแต่ว่า
เออ อ่า <laughs> มันฟ้องเหรอ
เพื่อน เพื่อนผมเขาไปแล้วผมก็
อ่า
ดึงเขาไม่ทัน
อ่า
แต่แต่วันนี้ก็หล่อนะ
อุ้ยขอบคุณจ้า
อ่า
สมขุนพันสามนิดนึง
อ่า
เออ
อ่าโอเค
ฝากไปด้วยจ้ะ
โอเค
หนึ่งมีนานะจ๊ะ
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
ได้ครับ
เคลียร์แล้วพอแล้ว พอแล้วอย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่เดี๋ยวโดนด่า
ไม่บูลลี่นะจ๊ะไม่บูลลี่
ไม่บูลลี่กันจ้าพี่โอ
จ้า
กล้องลายเสือจ้า
ยังไงเราก็หล่อ
บวมผงชูจ้ะบวมผงชู
บัวของชู อ่ะภาษาหนึ่งสอง
นี่นะที่เหรอที่เขาบอกว่า หล่อขนาดนี้
เออยัง
โอ้ข้างบนด้วยนะ โอ้ข้างนี้ด้วยนะหล่อมาก
โอ้ยเยอะไปหมดเลยจ้า
อ่า
หล่อใจหายมาก
โอ้ยทีนะ
หล่อใจหายมาก
ละลานตา
จ้า
มาริโอ มาริโอ มาริโอ้ เมาเร่อกล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้
มาริโอ้ เมาเร่อ
เรียกผมมาเหสวนก็ได้นะ
เออ
ถ่ายหนังไม่หยุดเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้เป็นมเหสีนะคะ
เออ
อ่าอ่า